WINNER STUDY.
บางคนถึงกับกลัวไม่อยากจะเรียนวิชานี้เลย เรียนวิทย์คณิตก็จริงนะ แต่ว่าเราเกลียด เราเกลียดวิชาฟิสิกส์มาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Winner Tip อี พี ที่ สิบสาม นะคะ ก็พบกับพี่แบมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พี่แบมก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการศึกษา และการเรียนให้กับน้องๆ ในช่อง Winner Study ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามกันนะคะว่า อี พี นี้พี่แบมจะมาพูดอะไร อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ไหนมีน้องๆ คนไหนบ้างคะที่เป็นแฟนคลับ Winner Study แล้วเรียนวิชาฟิสิกส์กันอยู่บ้างเอ่ยนะยกมือขึ้นสิ เออ ยกกันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแสดงว่าน้องๆ เหล่านี้นะคะ ก็คือเรียนแผนของวิทย์คณิตนั่นเอง เราก็ต้องเจอกับวิชาฟิสิกส์ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเราได้ยินชื่อวิชานี้ขึ้นมานี่ น้องๆ หลายๆ คนนี่คือขนลุกชันกันเลยไม่ใช่แบบเข้าห้องน้ำนะ แต่ว่าแบบกลัวกันเลยทีเดียวใช่ไหมเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าวิชานี้นะคะ ก็เป็นวิชาที่อยู่ในแขนงของวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองใช่ไหมแต่ว่าเป็นวิชาที่แบบค่อนข้างที่จะหิน แล้วก็ยากมากๆเลยสำหรับวิชาฟิสิกส์ บางคนถึงกับกลัวไม่อยากจะเรียนวิชานี้เลย เรียนวิทย์คณิตก็จริงนะ แต่ว่าเราเกลียดวิชานี้ เราเกลียดวิชาฟิสิกส์มาก วันนี้พี่แบมก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคดีๆค่ะ เกี่ยวกับ สี่ วิธีทำยังไงนะ ให้เราเนี่ยเก่งฟิสิกส์ขั้นเทพค่ะ ค่ะและวิธีที่หนึ่งนะคะที่น้องๆจะสามารถเก่งฟิสิกส์ได้นั่นก็คือการที่เราเนี่ยต้องรู้จักในการจับคอนเซปต์ของเนื้อหานั้นๆให้ได้ค่ะ อย่างเช่นในวิชาฟิสิกส์เนี่ยเราก็จะมีเนื้อหาเยอะแยะมากมายเนาะสมมติเราเรียนเนื้อหานี้ใช่ไหมทุกอันเราก็จะคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องจำสูตร เราจะต้องท่องสูตรว่าสูตรคืออะไรยังไงยังไงยังไงบ้างซึ่งอันเนี้ยไม่ควรนะ คือเราอย่าไปแบบท่องอย่างเดียว แต่เราต้องรู้ว่าเฮ้ยเราเรียนวิชาเนี้ยเราควรที่จะเนื้อหาอะไรมีคอนเซปต์อะไร คือเนื้อหาเนี้ยมันมีเงื่อนไขอะไร และเราต้องเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเนื้อหานี้บ้าง อีกทั้งเวลาเรียนเนื้อหานี้มีอะไรบ้างที่เราต้องจำมีอะไรบ้างที่เราต้องระวังในการเรียนเนื้อหานี้ค่ะ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยเก่งวิชาฟิสิกส์ได้มากขึ้นค่ะ และขั้นตอนต่อมาค่ะก็คือขั้นตอนที่สองนั่นเอง ขั้นตอนนี้ก็คืออยากให้น้องๆนะคะ เข้าใจที่มาของสูตรได้ค่ะ คือหลังจากที่เรารู้และขั้นตอนแรกใช่ไหมเรารู้แล้วว่าคอนเซปต์ของเนื้อหานี้คืออะไร เนื้อหานี้มีเงื่อนไขอะไรบ้าง หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าสูตรเนี้ยเป็นยังไง เราต้องเข้าใจแล้วว่าเข้าใจแล้วว่าสูตรเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง รู้ว่าที่มาของสูตรเนี่ยรู้ว่าคืออะไร สามารถพิสูจน์สูตรได้ว่ามันมาจากไหน ซึ่งข้อดีของสิ่งเหล่านี้ก็คือเวลาเราไปทำข้อสอบ และเราเจอที่จะต้องใช้สูตรใช่ไหมเราก็จะรู้แหละไม่ต้องจำมาก หรือบางทีเราลืมสูตรนั้นไป เราก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง เพราะเรารู้ไงคะว่าสูตรนี้มันมาจากไหนบ้าง เราเนี่ยเอาเวลาที่เราเนี่ยจะจำสูตรใช่ไหมไปจำเนื้อหาวิชาอื่นๆดีกว่า เช่นวิชาแบบชีวะภาษาไทยสังคมเนื้อหาเยอะๆ เราจะได้ใช้สมองในการจำวิชาอื่นๆได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะก็คือขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะพี่แปมอยากให้น้องๆเนี่ยเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างสูตรกับเนื้อหาค่ะ โดยเราอาจจะทำเป็นแบบลักษณะของ mind mapping หรือว่าภาพรวมแผนภูมิก็ได้นะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยเนื้อหาเนี้ยมันจะต้องใช้สูตรไหนบ้าง เราอาจจะ เขียนแบบหัวข้อเป็นแบบเนื้อหาเรื่องนั้นใช่ไหมแล้วเราก็เชื่อมโยงออกมาออกมาเป็นย่อยออกมาว่าเราต้องใช้สูตรสูตรสูตรอะไรบ้างในเนื้อหานี้ค่ะ มันก็จะสามารถทำให้สมองของเราเนี่ยจดจำแล้วก็แบบว่าจำภาพได้เป็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะและขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะก็คือขั้นตอนที่สี่นั่นเอง ขั้นตอนนี้นะคะก็คือง่ายแสนง่ายมากๆเลยค่ะน้องๆ ก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องฝึกทำโจทย์อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ในที่นี้ฝึกทำโจทย์อย่างมีประสิทธิภาพคืออะไร ก็คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องฝึกทำโจทย์แบบหนึ่งก็คือเราต้องลงมือทำเลย บางทีน้องๆเนี่ยบางคนแบบเปิดหนังสือมาอะดูโจทย์แล้วก็อ๋อโอเค อย่างนี้อย่างนี้ โดยที่ไม่ได้ลงมือทำแบบนี้พี่แบมไม่แนะนำนะคะ เราควรแนะนำว่าให้ลงมือทำในโจทย์นั้นๆไปเลยค่ะ เพราะว่าบางทีแล้วเราเจอข้อสอบเราถ้าเราลงมือทำมาจริงๆ เวลาเราทำข้อสอบเราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าเฮ้ยมันต้องทำยังไงแทนค่ายังไง แต่ถ้าเรามองแค่ผ่านตาโดยที่ไม่ได้ลงมือทำจริงๆ พอมาทำในข้อสอบบางทีเราเบลอไงเราเออไงว่าแบบเฮ้ยต้องแทนค่าไหน มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำคะแนนในข้อนั้นได้ นอกจากลงมือแล้วเราควรที่จะฝึกทำโจทย์แบบหลากหลายค่ะ อย่าทำโจทย์แค่แบบแค่แบบนี้แบบนี้แบบว่าง่ายๆ หรือว่าเป็นแบบแก้ปัญหาแค่อย่างเดียวไม่ควรนะ เราต้องทำแบบให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะเวลาเราทำหลากหลาย เวลาเราเจอในข้อสอบเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วเราเนี่ยควรเน้นการแก้ปัญหามากกว่าที่จะเป็นคำตอบ เราต้องรู้แล้วว่าถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้ เราจะต้องแก้ปัญหายังไงบ้างอ่าและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ สี่ วิธีค่ะในการที่จะทำให้น้องๆเนี่ยเก่งฟิสิกส์แล้วก็ได้เกรดสี่ไปครอบครองเพื่อไปอวดคุณพ่อคุณแม่นะคะไหนๆเราลองมาทบทวนซิว่า สี่ วิธีนั้นมีอะไรบ้าง วิธีที่หนึ่งค่ะก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องจับคอนเซปต์ของเนื้อหานั้นได้ค่ะ ต่อมาวิธีที่สองค่ะก็คือน้องๆนะคะ ต้องเข้าใจที่มาของสูตรค่ะว่าที่มาของสูตรคืออะไรบ้างนะคะ และสามค่ะ วิธีต่อมานะคะก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของสูตรกับเนื้อหาเป็นแบบ mind mapping ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือการที่น้องๆนะคะ จะต้อง ฝึกทำโจทย์อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือการลงมือและก็ฝึกทำโจทย์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะที่จะทำให้น้องๆเนี่ยเก่งฟิสิกส์ได้ค่ะ พี่แปมก็หวังว่าน้องๆจะนำเทคนิคและก็วิธีต่างๆนะคะ ไปปรับใช้ในวิชาฟิสิกส์หรือวิชาอื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยเก่งในวิชานั้นๆ แล้วก็สามารถที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองใฝ่ฝันได้ค่ะ
เมื่อนิสิตจุฬากว่า สี่สิบ คน รวมตัวกันทำหนังสือเพื่อน้องม สี่ ถึงม หก อ่านแล้ว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเกรดดีขึ้น วิชายากก็กลายเป็นง่าย ราคาเป็นมิตรกับนักเรียนทุกคน อยากดูแล้วใช่ไหมว่าหนังสืออะไร หนังสือสองเล่มนี้เลย ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะ เล่มแรก WINNER SHORTNOTE สรุปครบ แปด วิชาม สี่ ถึงม หก อันดับหนึ่งด้านเก่งสอบ เพราะพี่นิสิตจุฬาเขาเน้นให้ว่าต้องจำตรงไหนไปสอบทั้ง แปด วิชาเลย อ่านไปสอบได้ตรงจุดแน่นอน อันดับหนึ่งสรุปเข้าใจง่ายที่สุด ทั้งเล่มเขียนด้วยลายมือ พร้อมด้วยสีสันและภาพประกอบ จากวิชายากๆ กลายเป็นง่ายมากแน่นอน Winner พันคิววิทย์รวมโจทย์และเฉลย หนึ่งพัน ข้อ รวม สี่ วิชาม สี่ ถึงม หก โจทย์สำคัญมาก ถ้าอยากสอบติดเนี่ยต้องทำนะครับ อันดับหนึ่งโจทย์เหมือนข้อสอบจริง ทุกโจทย์คัดเลือกโดยอาจารย์และนิสิตจุฬามากกว่า สี่สิบ คน โดยเลือกจากข้อสอบ สอง ปีก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าครอบคลุมในทุกระดับ อันดับหนึ่งเฉลยโคตรละเอียด เฉลยทุกข้อ เขียนอธิบายพร้อมรูปประกอบ เหมือนมีติวเตอร์ดีกรีจุฬามาคอยติวข้างๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่ว่าโจทย์มารูปแบบไหนก็ไม่ต้องกลัว ถ้าเราทำครบพันข้อ ก็พร้อมกับคนอื่นพันเท่า รีบสั่งกันมาเลย WINNER SHORTNOTE สรุปครบ แปด วิชาม สี่ ถึงม หก ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท Winner พันคิววิทย์รวมโจทย์และเฉลยพันข้อ ราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทาง ไลน์ at WINNER STUDY
แต่ถ้าใครๆนะคะยังรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังไม่ฟิตพอ พี่แปมก็มีหนังสือดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อให้น้องๆนะคะ สามารถที่จะเก่งฟิสิกส์และวิชาอื่นๆได้ค่ะ นั่นก็คือสองเล่มนี้เลยค่ะ มาที่เล่มแรกกันก่อนนะคะ เล่มนี้นะคะก็จะเป็น WINNER SHORTNOTE ค่ะ เป็น WINNER SHORTNOTE มปลายนะคะ ก็คือจะเป็นสรุปเนื้อหาทั้งหมดทุกวิชาเลยที่น้องๆใช้สอบกันในมหาวิทยาลัย และในการเรียนของที่โรงเรียนด้วยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น WINNER SHORTNOTE มต้น แล้วก็ WINNER SHORTNOTE มปลายนะคะ ก็คือเลือกได้เลยนะคะ ตามระดับชั้นค่ะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะคะ ก็เป็นเล่มนี้ค่ะ ก็คือ Winner พันคิว ค่ะ วิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นตะลุยโจทย์ค่ะ ทั้งหมด หนึ่งพัน ข้อ แบ่งเป็นง่าย ปานกลาง แล้วก็ยากนะคะ พร้อมเฉลยแบบละเอียดยิบเลยค่ะ ก็ยังไงก็ดูกันได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าน้องๆเนี่ยได้รับสองเล่มนี้ไปครอบครองนะคะ น้องๆก็จะได้ติวเตอร์ค่ะ แล้วก็ออนไลน์คอร์สฟรีตลอดชีพเลยค่ะ ยังไงพี่แบมก็ฝากหนังสือดีๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆ แล้วก็ฝากช่อง Winner Study และรายการ Winner Tip ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะจากกันนะคะ ก็อยากให้น้องๆนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งให้กับช่อง Winner Study ด้วยค่ะ เพื่อที่น้องๆนะคะจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆของการศึกษาไทยกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะว่า Winner Tip อี พี หน้าจะมาให้ความรู้อะไรน้องๆบ้างสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่แปมก็ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Winner Study.